กริ๊งสวัสดีค่ะ 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React EP ที่ 28 นะคะ ตามที่เคยบอกไว้ใน EP ที่ 25 ว่า เราจะมาดูศิลปินคนนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเพลงในรอบนั้นเป็นเพลงแบบ ออเดอร์แบบกรุบกรุบ มานิดเดียว แบบ มาแค่แบบเป็นแบบเรียกน้ำย่อยก่อนเพลงจริงจะมาอะไรประมาณนั้นนะ คือแบบว่า วันเนี้ยมาแล้วจ้ามาถึงแล้วค่ะ วันนี้วันที่ 3 สิงหาเนาะแต่คลิปน่าจะแบบ ลงวันที่ 4 เลยมั้งดูแล้ว หรือไม่ก็ไม่รู้จะลงวันไหนนะ แต่ว่าแบบได้ลงแน่นอนก็ วันนี้เพลงที่เราจะมาดูชื่อเพลงว่า Who You Are นะคะ ของKANGDANIEL
Oh baby don't wait all night long to tell me that you want me. 너를 알고 싶어 yeah. 희미한 네 조명 사이로 오직 너만 보여 나 이제 내게 더 가까이 와. Girl, I know exactly who you are. Who you are. Girl, I know exactly who you are.
ก็แดเนียลนะคะในรอบนี้ก็ชื่ออัลบั้มว่า Magenta นะคะเป็นแบบ มีความเป็นแบบความรู้สึกเป็นแบบ magic magic อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เพลง พี มันเรียกเพลงอะไร เพลงเรียกน้ำย่อย เพลง เวฟที่ ลงไปเมื่อวันที่ 27 แล้วก็ react ไปเมื่อ EP ที่ 25 ก็คือแบบ เลิศมากแม่เอาดีคือแบบ คือแบบ อยู่เงี้ย <gasps> ตาย คือดื้อมาก เอาดีๆ แล้วก็ วันนี้นะคะเป็นคิวของKANGDANIELเหมือนเดิม แล้วก็เป็นเพลงในอัลบั้ม เป็นเพลงแบบไตเติ้ลมั้ง ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ เพราะมี MV ใช่แหละ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะถ้างั้นเราไป อันนั้นกันเลยค่ะแป๊บนึงนะคะขอ หน้าจอก่อน คันจมูกอ่ะ โอเค ถ้างั้นเราไปดู Who You Are ของKANGDANIEL กันเลยค่ะ Let's go อุ้ยมีความเป็นชนเผ่า อุ้ยดีมาก อ๋อ อันนี้ เหมือนพักต่อจากเวฟเลย
본능을 다 깨워 차가운 날 데워 Girl I'm feeling your danger 날 자극
มาโอ้ย อุ้ย mood and tone ต่างกันมากเลยอ่ะ มันมีความต่างกันเยอะเลยอ่ะ โทนอ่ะ ก็ดูมาโอ้ยเนี่ย อันนี้โทนนี้จะดูเย็นๆ อันนี้โทนนี้จะดูแบบเป็นแบบ โอ ถึงแม้ชุดคล้ายๆกันคือแบบแต่ความรู้สึกมันให้คนละอารมณ์กันเลยอะ อุ้ย อุ้ยดีมาก เนี่ย ขาวยิ่งขาวไปอีกอะคือขาวมาก คือไม่อยากพูดอะไรเยอะคือแบบอยากตั้งใจดูนะคือแบบแต่ก็อยากพูดอะเข้าใจปะ อุ้ยเนี่ยคือขาวมากคือสี ไฮไลท์สีแดงเหรอ แม่เห็นอะไรไหม แม่ เล่นเปิดซิกแพคแล้ว <laughs> หลังจากที่แบบ ไม่ได้เปิดมานานนะครับ นี่แหละค่ะผลของการแบกชุดหนัก10 โลนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ อุ้ยมีความแบบ อ๋อ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ อุ้ยแดนเซอร์ก็แบบมีความเป็นแบบ ลาย <gasps> โอ้ยเมาแพ็กแล้ว โอ้ยดีมาก โอ้ย อันเอ้านี้เป็นทรายเหรอนึกว่าน้ำ โอ้ยได้แรปแล้ว แม่ โอ้ โอ้ยแม่ อุ้ยแซ่บมาก จบแล้ว จบแล้วกับเพลง Who You Are นะคะ หลัง เหมือนมันเป็นภาคต่อของเพลง Wave นะคะ คือมันเหมือนแบบมันเป็นแบบเชื่อมต่อกัน connect กันระหว่างเพลงอ่ะ คือจบเพลงWave ก็จะเป็นแบบภาพแรกของ Who You Are เลย คือแบบเป็นภาคต่อกันเหมือนว่าแบบ Wave อ่ะมันเป็นแบบ ยังไงอ่ะ เป็นอาณาจักรที่ยังไม่ล่มสลายอ่ะเข้าใจป่ะตอน Wave อ่ะตอน Wave มันยังมีความเป็นแบบ อะไรยังใหม่ๆอยู่ แต่พอมาดูแบบ Who You Are เนี่ย มันเป็นเหมือนอาณาจักรที่ล่มสลายแล้วคือแดนเป็นเหมือนแบบพระราชา ซึ่งในตอน Wave อะรุ่งเรือง แต่พอมาใน Who You Are เนี่ย แดนเหมือนแบบว่าเหมือนถูกล่าอาณานิคมอะ เข้าใจปะถูกล่าอาณานิคมแล้วแบบล่มสลายเมืองก็แบบเห็นปะฉากข้างหลัง มันจะมีแบบผ้าขาดขาดอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละ มันน่าจะ connect กันแหละ อยู่ในบ้านเดียวกันเนอะเฮ้ยแต่ดีมากเลยแม่ แล้วแดนเปิดแพ็คแล้วนะแม่ แม่ คือแบบว่าเนี่ยยาดมอ่ะ สองอันอ่ะ คืออยู่เงี้ยเลยอย่างเงี้ยเลย เอาดี คือแบบ ครับมันปิดยาดมอ่ะ แม่มันดีมากเลยอ่ะ เอาไม่ปิดละ คือแบบ oh my god แพ็ค คือเมาแพ็คแล้ว ล่าสุดคือเมาแพ็คว่าแบบเออ หลังจากที่แดนแล้วกล้ามแล้ว แต่ที่ชอบอะคือชุดขาวที่แบบแดนใส่ออกมาแล้วแบบผิวแดนคือแบบ เนียนโอ้ย คนอะไรจะผิวดีได้ขนาดนั้นน่ะ พระเจ้าปะนี่คือพระเจ้าวะแม่เอาดี รอไม่ไหวแล้วนะคะอ่ะ เพื่อไม่ให้คลิปยืดยาวไปมากกว่านี้โอ้ยยังอย่าพึ่ง นี่คือ อ่ะบอกไว้ก่อนว่า นี่สั่งบั้มไปใช่ไหมบั้มมาเจนต้าคือจะมีคลิปเปิดบั้มแต่ว่ารอบั้มมาถึงก่อนแล้วก็เราก็จะเปิดบั้ม Color on Me กับ Magenta ด้วยกันเลย คือแบบเปิดไปด้วยกันเลย มันจะได้แบบทีเดียวเนาะแล้ว น่ะคือแบบ แน่นอนฉันรอนะ รอชมด้วยนะคะคลิปเปิดบัมนะคะ เดี๋ยวจะมีแน่นอนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากช่องทางการติดตามของKANGDANIELเหมือนเดิมค่ะ ก็เหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วนะโอ้ยปิว นะคะ นี่ค่ะช่องทางการติดตามแดเนียลนะคะ แล้วก็อย่าลืมไป stream เพลง Who You Are กับ Wave อะไรพวกนี้หรือต่างๆ หรือสนับสนุน Support Daniel ก็ได้นะคะ มีหลายช่องทางให้ทำมากมายนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้PEACHWINKด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้า บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันเนาะ